กษัตริย์ตา ก็พาใครเข้าสู่พงไพร พนา ดอน ก็เป็นนั้นว่ากษัตริย์ทั้งสี่นั้นก็เสด็จดำเนินเดินไปถึงยังเขาวงกตแล้ว ท้าววิษณุกรมก็ลงมาเนรมิตบรรณศาลาให้ทั้งสองหลัง พระเวสสันดรก็อาศัยศาลาสองหลังนั้นนะเป็นที่อยู่อาศัยและก็อาศัยเครื่องนุ่งห่มที่มีอยู่ในนั้นนุ่งห่มและก็อธิษฐานเพศเป็นดาบสบวชเป็นฤาษี และก็ให้คำมั่นสัญญากับพระนางมัทรีไว้ว่าจะไม่ไปมาหาสู่กัน ในเวลามีการค่ำมืดดึกดื่นก็จบเนื้อความในการที่สี่นะครับ
ครับ
ทีนี้การที่ห้าก็กล่าวถึงพราหมณ์ชราตาชูชกอยู่กับเมียสาว เมียก็ไม่พอใจที่เขาด่าเขาว่าได้ผัวเท่าทะเลเกตชลาก็เลยอ้อนวอนชูชกให้ไปขอลูกใครก็ได้เอามาไว้เป็นทาสรับใช้
อืม
นะชูชกก็บอกว่าจะไปขอลูกใครใครก็จะยกให้ลูกเขาเขาก็รัก
ครับ
นางอมิตดาก็เลยบอกว่าไปขอลูกพระเวสสันดรนั่นแหละพระองค์มีอะไรก็ยกให้ไปขอพระองค์ก็คงจะมีหวัง
อ๋อ
นะทีนี้โชชกลาเมียมุ่งหน้าไปยังเขาวงกตนะครับก็เดินมายังสำนักของนายพรานเจตบุตรก็หลอกล่อนายพรานเจตบุตรว่าเป็นราชทูตจะไปทูลเชิญพระเวสสันดรให้กลับสีพีนะก็ถามทางกับนายพรานนายพรานก็บอกว่าเราไม่รู้หรอกคนที่รู้อยู่เบื้องหน้าชื่อว่าพระจุตฤษี ให้ไปถามพระจุตฤษีตอนหนึ่งก็แล้วกันโชชกลานายพรานมุ่งหน้ามาถึงยังสำนักพระจุตฤษีมาถึงแล้วก็พักผ่อนหลับนอนกับพระจุตฤษีหนึ่งราตรีโดยหลอกล่อพระฤาษีว่าจะไปสนทนาธรรมกับพระเวสสันดรฤาษีก็เลยให้ที่พักที่อาศัยพร้อมทั้งให้รับประทานผลหมากรากไม้อาบน้ำชำระร่างกายเป็นที่เรียบแล้วก็นอนพักผ่อนหลับนอนสิ้นส่วนแห่งราตรีพอรุ่งสางสว่างฟ้าขึ้นมาวันใหม่จุตฤษีก็จะได้ชี้บอกทางให้แก่พราหมณ์ชูชกเป็นลำดับไปนะครับ
ครับครับ
ฝ่ายโจทย์ ตาฤาษี แก่พังท่าชิงเชือกที่ช่อง ลวงขันลาย เข้าพลายพงออกจากกุฎีดง ดาดุมาเดินพระฤาษี แกเดินนำมานา พาเท่า ชรา ขึ้นสู่เนินยกหาดนาขึ้นชี วิธีเถิดว่าโนนแน่เชิญเชิญเถิดถ้าชี เขาคา ธมา ศระหว่างบ้านพลดโนนคนขี่รถนะ
อ้าวถ้าให้ไปเขาวงกตไม่ใช่เห็นมันไปดูคนขึ้นรถ
ระหว่างบรรพตโนนเขาวงกต ระหว่างคีรี จงจำให้มา คันธรรมนาวิธี ต้องมือเราชี้ ทิศเฉียงอุดร
โอ้ชอบเยิงเพ่ง นาตะเลงแล แกจำได้แน่ ช่าง สิ่งคอนจึงโปรดโพ สาปราบลา ผู้ทอนจิตใจ นาสะท้อนนะเมื่อตอนจะลาสิทธาพ่อโย เสียหายจงดีก็อย่าได้มีเหตุพระคนปกเกตเหนือเกศา สับหน้าประสก ว่าโรคโรคา อย่าได้บี ตากันเลยนะเจ้า พระคุณเอ๋ย
ใจ อารี ไม่มี ใครเมืองช่วยตัก ช่วยเตือน ช่วยเล่นช่วยมนช่วยองค์ ประทับช่วยคำช่วยจนเป็นประเทศสร้างคน เลิศล้น ตรงนี้เรา นิราโต อิงสัง โร ยานคน ผมต้องจำไกล ชี้ตนนิวาเว วน ติดอาจารย์
แม้นอยู่ไหน จะขออยู่ด้วยอยู่ เพื่อนมวยอยู่ใน กัน จะอยู่รักษา พระ ยาบาลก็ไม่ คืองน่ารำคาญซึ่งขอราคีผมยังเป็นห่วง อยู่แต่ข้างหลัง สาวน้อยร้อยจังมี มาเหสี อายุของนางก็เพิ่งจะย่าง สี่ชื่อว่าแม่จอมสี มิตรนาตนา
จะทิ้งขว้าง จะได้ด้วย นางยัง เลขา กันจะทิ้งขว้างเป็น ยา เวทนา แม่นิ่มอนงดีและนา ฟ้าแผ่ใครมีเมียแก่ ไม่ลง มันไม่รักโท ไม่งวย ไม่งง จากทิ้งส่ง แกนแตง
นี่แหละนะ ให้ฟ้าแผ่นเนอาจารย์เจ็ด ถ้ามีเมียเอกแล้ว นะ แดงปะเล้า ปะ มชมชมยิ้มแฉ่งมีให้นายแนงเลยทุกหักเวลา คนเรา ทุกวันมันเป็นอย่างนั้น จริงๆเห็น สาวสวยพลิงยอมเสน่หา ถ้ารวยหวยเบอร์ สิบสี่ สิบห้า จะหาเอามา ให้มันจริงนะกระบาล จุดตะลือสี แกจึงมี สุนทรเป็นคำมาบอกสอน แก่เท่ากับดานแก่เท่าดักดานไม่อย่าไปลงเมียสาวในคราวลูกคราวหลานให้นึกถึง สังขารของอาตมา ว่าข้า หมอมันพอ ขิงก็มันไม่เที่ยง ไม่จริงละมันแง่แก่ หากาให้นึกถึงพระทุกขังพระอนิจจังพระอนัตตาว่ากายเราเกิดมา ไม่เป็น คารอุตสาห์รักกายอย่าไปทุกอายเจ้าเกยอย่าไปรักเขาเลยไม่เป็นนาแก่นสาร เขารักเราน้ำมันไม่เน่า เนิ่นนานให้รีบหนี สังขาร ให้พ้นภัย
โอชอบจึงตอบขอขอบพระคุณที่ช่วยแนะกดนนแหลมเป็นที่ไหนไหน แต่อันที่จริงก็ผมยังทิ้งเขาไม่ได้ ผมก็ยังอาลัยอยู่แต่ไม่ตามมา เจอ